ความอยากจะมาอยู่ตรงนี้นะครับมันก็ ต้องแลกด้วยกับการสูญเสียบางอย่างของพรรคพวกพี่น้องของพวกเราทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าเราจะปล่อยให้ประเทศอยู่ โดยที่มี ความเคลือบแคลงสงสัย หรือว่าความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านเช่นนี้ไม่ได้ก็ กล่าวสรุปโดยสั้นๆก็คือ ทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้เรา ขอเข้ามาแก้ไข ปัญหาของบ้านเมือง นะครับในทุกๆด้านและก็คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดครับ ผมว่าเรา การที่ได้พูดคุยกับทางพรรคประชาชนคือเราพูดในหลักการใน TOR ที่ทางพรรคประชาชนได้นำเสนอมานะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะสอดคล้อง ตอบรับ นะครับ TOR เช่นนั้นได้ด้วยความเป็นห่วงบ้านเมือง แล้วหน้าที่ ของการรวบรวมเสียงคือหน้าที่ของเราคน ซึ่งพรรคประชาชนก็ในหลักการก็ถือว่าไม่ได้ มี ข้อ ขัดแย้งนะครับหรือการ ไม่เห็นด้วยแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่อาจจะเหลือในเรื่องของ รายละเอียดปลีกย่อยเพราะว่าอย่างพรรคประชาชนเนี่ยเขา ต้องการที่จะให้ มีการตกลงกันแล้วมันมีลายลักษณ์อักษรกำกับเอาไว้นะครับ ซึ่งก็เป็นแนวทางการดำเนินงานของ ทางพรรคประชาชนนะครับซึ่งจะมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากในการช่วยกันหาทางออกให้กับประเทศของเราเพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ใน เงื่อนไขเราก็ต้อง รับเงื่อนไขนั้นนะครับมันไม่มีคำว่า เร็วเกินไปหรือช้าเกินไปนะครับ เพราะว่า เรารู้ว่าเงื่อนไขเวลามีเท่านี้ ดังนั้นเราจะต้องไปจัดลำดับความสำคัญ ของปัญหาของบ้านเมืองที่ต้องได้รับการแก้ไขโดยทันทีซึ่งเราคิดว่าท่านทั้งหลายที่อยู่ ในที่แห่งนี้นะครับรวมถึงพรรคกล้าธรรมซึ่งผมได้ไปพบกับท่านหัวหน้าพรรคมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรามีประสบการณ์เรามีความสามารถ นะครับและก็เรามีความตั้งใจ จริงใจที่จะเข้ามาเร่งแก้ปัญหา ให้ลดความกังวลทั้งหลายกับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ลองนับดูตรงนี้ นะครับ ผม ขออนุญาตว่า เราไม่เอาเรื่องของจำนวนตัวเลขมา มันทำให้เกิดว่าโอ้มันจะต้องมีเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราถือว่าเรามาทำงานให้กับบ้านเมืองนะครับแล้วก็มีเสียงสนับสนุนเพียงพอที่เราจะ เร่งจัดตั้งรัฐบาลเพื่อบริหารราชการแผ่นดินได้ให้เร็วที่สุด เมื่อกี้น้องก็อยู่ที่นั่น เหรอ ก็ฟัง การแถลงข่าวร่วม ของหัวหน้าพรรคนะครับก็หัวหน้าพรรคกล้าธรรมอาจารย์แหม่มอาจารย์ นฤมลนะครับ ได้แถลง ร่วมกับตัวผมเองนะครับแล้วก็ในรายละเอียดรู้สึกว่าทางท่านหัวหน้าพรรคกล้าธรรมก็ได้ แถลงยืนยันกับทางผู้สื่อข่าวไปแล้ว ก็ตามนั้น ผมว่าเราไม่ปิดกั้นนะ รัฐบาลครั้งหน้าเป็นรัฐบาลที่ มีวัตถุประสงค์แน่นอนเฉพาะกิจ นะครับแล้วจะต้องจัดทำเรื่องที่มัน แก้ไขปัญหา ที่มันมีอยู่ตรงนี้ให้มันผ่านไปได้โดยเร็วเพราะฉะนั้น ถ้ามี พรรคใดกลุ่มใดนะครับที่เห็นว่าจะ มีความสามารถมาช่วยกัน สร้างชาติมาช่วยกันทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้นะครับ พวกเราทุกคนในที่นี้ จะ เราไม่มีการตั้งแง่ใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วครับ